สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ กับทางมติชนทีวีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็วันนี้นะคะ นานาชนาการสุวรรณวงศ์ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารของสสนะคะ ข้าวกลางวันของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็เรื่องราวต่างๆ อีกมากมายค่ะ กับคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เราก็อยู่ที่สภาเลย
ครับ
นะคะ ก็มาหาคุณหมอที่นี่เลย
ครับ
ทีนี้ค่ะคุณหมอคะก็จริงๆอ่ะครั้งที่แล้วคุณหมอเองก็ลงรับสมัครเลือกตั้งเหมือนกัน
ผมเป็นสสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
พอปี สี่เก้า เนี่ย
ค่ะ
ตอนโดนปฏิวัติ แล้วยุบพรรคไทยรักไทย
อ่า ค่ะ
ผมเป็นกรรมการบริหารพรรค ก็เลยโดน
อ๋อ
ตัดสิทธิ์ไป ห้า ปี
ค่ะ
แล้วพอหมด ห้า ปี ผมมาเป็นโฆษกรัฐบาลในสมัยนายกยิ่งลักษณ์
ค่ะ อืม
อีก สอง ปีก็โดนปฏิวัติอีกรอบ คราวที่แล้วเนี่ยลงสมัครในนามพรรคไทยรักษาชาติฮะ
ค่ะ
คือคะแนนที่แพร่ของผมนี่เยอะมาก เราก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เพื่อไทยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นคะแนนผมส่วนที่เกินคะแนนเฉลี่ยเนี่ยมันไม่สามารถไปช่วยเพื่อไทยได้เลย ก็กะว่าไปลงไทยรักษาชาติเพื่อจะได้ดึงปาร์ตี้ลิสต์ให้ไทยรักษาชาติ ปรากฏว่าไทยรักษาชาติถูกยุบอีก ก็เลยโดนไปอีกสี่ปี
ค่ะ
ก็เลยเพิ่งได้กลับมาเข้าสภาครั้งนี้ครับ
เพิ่งกลับมา อืมคือเหมือนเราก็พยายามแก้เกมแหละ
ฮะ
ต่างๆตามกฎหมาย
ฮะ
ที่เขียนไว้ให้เล่นในกติกา
ฮะ
ทีนี้ก็กลับมาครั้งนี้นะคะ เพราะว่าก่อนการกลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นคุณหมอว่าอาจทำงานนอกสภามาโดยตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคสังคมหรือการช่วยเหลือต่างๆ
ครับ ฮะ
ทีนี้พอได้กลับเข้ามาสภาแล้วค่ะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆเลย คือเราเห็นคุณหมอเนี่ยอภิปรายในเรื่องของอาหารของสสตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือจริงๆเนี่ยผมกิจกรรมที่ผมทำเนี่ยเรื่องของความทุกข์ยากเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ย
ค่ะ
ทำมาตลอดผมมีมูลนิธินะฮะชื่อมูลนิธิปันบุญก็คอยช่วยเหลือคนที่เจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตคนที่ทุกข์ยากมากๆเป็นเบื้องต้นก่อนที่ก่อนที่เขาจะได้รับความช่วยเหลือจากราชการหรืออะไรต่อไปเนี่ย
อืม ค่ะ
นะทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็มันก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ผมทำค่อนข้างเยอะ ช่วงที่โควิดเนี่ยผมไปดูแลคนไร้บ้านที่ราชดำเนิน
ค่ะ
ที่หัวลำโพงค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นก็พาคนไร้บ้านไปฉีดวัคซีนนะฮะ
อืม
ไปฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเราก็กลัวว่าคนไร้บ้านเนี่ยจะเจ็บป่วยแล้วก็จะแพร่เชื้อ อะไรมันก็มีความสัมพันธ์กันมาตลอด
คือเขามีจำนวนเยอะไหมคะคุณหมอ
ก็มีมีมีหลายร้อยคน
หลายร้อยเลย
นะมันก็มีการหมุนเวียนกันบ้างอะไรบ้างครับผม
ค่ะ อืมอืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องเด่น แต่ความจริงก็ทุกเรื่องนั่นแหละนะฮะ เรื่องความทุกข์สุข เรื่องสาธารณสุข แล้วก็เรื่อง
ค่ะ
ประชาธิปไตยเรื่องการเมืองครับ
อืมอืม
ครับ ก็ใช้บุญนิธิปันบุญเนี่ยเป็นตัวนำในการไปช่วยคนทุกข์คนยาก
อืม เพราะว่าถ้าเราดูในแฟนเพจของคุณหมอเนี่ยใน Facebook เราจะเห็นแล้วว่าอ่ะจริงๆคุณหมอเนี่ยช่วยหลายเคสไม่ใช่แค่เคสว่าโอเคเอาเอาข้าวไปให้คนไร้บ้านอย่างเดียวนะคะยังมีเหมือนกับว่าเวลาที่มีใครมีความเจ็บป่วยมากๆเนี่ยคุณหมอก็จะลงไปช่วยด้วย
ฮะ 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 ไปตลอดฮะทั้ง ทั่วประเทศทำไม่มีขอบเขตจำกัดเพียงแต่ว่าถ้ารู้หรือว่ามีการขอความช่วยเหลือมาก็จะไป
อืมแล้วตรงนี้ค่ะที่ว่าในสภาที่มีการอภิปรายบอกว่าสามข้อ ในเรื่องของอาหารของสสนี่มีอะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้อาหารเนี่ย
ค่ะ
ในสภาเนี่ยเขาจัดเลี้ยงเรามีประชุมตั้งแต่เช้าเก้าโมง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีอาหารเตรียมไว้สำหรับเช้า กลางวันแล้วก็เย็นสำหรับสส ห้าร้อยคน ทีนี้พอห้าร้อยคนเนี่ย บางทีอยู่กันไม่ครบ มีวันหนึ่งตรงกับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนั้นสสก็กลับพื้นที่กันไปวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนเลิกประชุมสภานี่เหลือสัก ไม่ถึงห้าสิบคนแต่อาหารเตรียมไว้สำหรับคนห้าร้อยคน
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สภาท่านก็ จัดใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไว้แล้วก็พยายามให้สสเนี่ยเอากลับไปทานต่อที่บ้านนะฮะผมเห็นนี้ก็โอเคงั้นเราก็ เอาใส่ท้ายรถไปเลยแล้วก็ ไปให้คนไร้บ้านที่ราชดำเนินบ้างที่หัวลำโพงบ้าง นะฮะแต่ก็นึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมันเพียงแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนั้นทำยังไงดี
ค่ะ
ปีหนึ่งงบประมาณอาหารที่สภาทั้งสสทั้งสวเนี่ย แล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยรวมกันร่วมร้อยล้านบาท
อืม
ถ้างี้เราประหยัด ดีไหมนะเอาสุดขั้วเลยหนึ่งก็คือเลิกเลี้ยงไปเลย
ค่ะ
นะฮะ สองก็คือถ้ายังเลี้ยงต่อเนี่ย เอาแค่มื้อเช้ามื้อเที่ยงได้ไหม
อืม
มื้อเย็นไม่ต้องก็ได้เพราะมื้อเย็นเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่ก็แค่นี้ก็ประหยัดก็ไปเยอะหรือไม่ก็ยังเลี้ยงอยู่ก็ได้แต่ว่าให้สสสวจ่ายเงินเอง
ค่ะ อ่ะความสมัครใจละ
นะแล้วแล้วเราก็รู้ล่วงหน้าสมมุติ
ค่ะ
ผมรู้ว่าสัปดาห์หน้าเอา สมมุตินะแต่ผมผมเองเนี่ยอยู่อยู่ทุกครั้งที่ประชุมสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องรับรองรายงานของ ของหน่วยงานอะไรสักหน่วยซึ่ง ไม่ต้องการการโหวตเพียงแต่หน่วยงานเขามาเล่าให้ฟังให้เรา รับรองรายงานประจำปีอะไรเงี้ยแล้วผมรู้ว่าผมต้องไปกับ รัฐมนตรีกระทรวงนั้นเพื่อไปแก้ปัญหาน้ำปัญหาน้ำแล้งตรงนี้อะไรซึ่งซึ่งทุกอย่างนี่ก็เป็นหน้าที่สสด้วยนะแล้วเพราะฉะนั้นผมรู้ว่าพุธหน้าผมจะไม่มาเนี่ยผมก็อาจจะบอกว่างั้นพุธหน้า ไม่ต้องเตรียมอาหารเผื่อผม
ค่ะ
แต่พฤหัสผมอยู่นะคิดค่าอาหารมาสมมติวันละห้าร้อยผมก็จ่ายห้าร้อยโอนเงินเข้า
อืม
สภาก็จะรู้ว่าเอ๊ะวันพุธนี้จะมีสส มาประชุมอ่ะหรือจะประชุมไม่ประชุมไม่ว่ามีสสบอกว่าต้องการทานอาหารสามร้อย ก็จ่ายไปคนละห้าร้อยแล้วเขาก็เตรียมอาหารเผื่อสำหรับสามร้อยคนวันพฤหัสถ้ามีอยู่แค่สี่ร้อยคนก็จัดอาหารไว้แค่สี่ร้อยคนมันก็มันก็จะเป็นการบริหารเรื่องอาหารอย่างมีประสิทธิภาพไม่ให้เหลือแล้วคนเราเนี่ยถ้าต้องจ่ายตังค์เองเนี่ย
ค่ะ อืม
จะจะรู้สึกเสียดายนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าถ้าผมรู้ว่าผมจะ มาประชุมผมจะมากินผมเสียตังค์แล้วเนี่ยแล้วผมก็จะมาทาน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าพอทานฟรีอย่างนี้นะ
ค่ะ
บางวันบอก เดี๋ยวเพื่อนจะเลี้ยงนะ เย็นนี้ไม่กินเนี่ยผมมันก็เหลือมันก็ทิ้ง
ค่ะ คืออาหารเนี่ยที่เขาจัดให้เป็นรูปแบบไหนคะแบบว่าเป็นกล่องอ๋อเป็นบุฟเฟ
เป็นบุฟเฟ่ ฮะก็มีอาหารที่มีกับข้าวสี่ห้าอย่างมุมหนึ่งมุมหนึ่งก็เป็นมุมสลัด
่ต์ค่ะ
มุมหนึ่งก็อาจจะมีข้าวขาหมูมามุมหนึ่งอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอะไรอย่างเงี้ยมีมุมหนึ่งเป็นอาหารอิสลาม
อืม
แต่ว่าให้เพียงพอสำหรับคนห้าร้อยคนแต่มันก็เหลือตลอด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นร้อยกว่าล้านนี่นะ ตัดไปเลยฮะ หากินเองข้างล่างมีโรงอาหารมีร้านอาหารไปซื้อเองฮะและประหยัดงบได้ปีละร้อยล้านบาทเนี่ย เอาไปเพิ่มเป็นค่าอาหารกลางวันให้นักเรียนในโรงเรียนทั่วประเทศดีกว่า ครับ
อืม ค่ะแล้วคุณหมอเนี่ยเริ่มในการที่นำอาหารของสสเนี่ยค่ะไปแจกให้กับ
คนไร้บ้าน
คนไร้บ้านตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ประชุมวันแรกเลย
เหรอคะ
พอเห็นพอเหลือเนี่ย เขาก็จะใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไว้นะก็ให้เอากลับ ผมก็ดูพอคนอื่นเอากลับไปทานคนละถุงสองถุงอะไรที่เหลือสี่ห้าสิบถุงผมก็เอาใส่รถเข็นเอาไปใส่ท้ายรถเลย ผมก็ไปราชดำเนินเลยก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามันก็ทำให้ อย่างวันนี้แทนที่จะได้กลับบ้านนะผมก็มีหน้าที่ ช่วยกันลดขยะอาหาร โดยการเอาอาหารที่ยังดีอยู่นะฮะไม่ใช่อาหารเหลือนะแต่เป็นอาหารที่ยังดีอยู่
อืม
ก็ไปให้คนไร้บ้านได้ทาน
ค่ะ อืม
ดีกว่า
ก็แสดงว่าขณะนี้นะคะที่เราถ่ายทำกันอยู่คุณผู้ชมโดยประมาณเนี่ยหนึ่งทุ่มสิบแปดนาที
ฮะ
คุณหมอก็ต้องรอ
รอ
รอจน
ให้สมาชิกทานหมดก่อน
อ่า
คนสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็เอาของที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ใส่รถเข็น
ค่ะ
แล้วก็เอาลงลิฟต์ไปใส่ท้ายรถแล้วก็ไปราชดำเนินไปหัวลำโพง
ไปด้านดำเนินหัวลำโพงต่อ อ
มันไม่ใช่การการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยแต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ืม ค่ะ
ครับผม
ไม่งั้นก็ อาจจะต้องเหลือทิ้ง
ใช่
อืมแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของพี่ๆแม่บ้านตรงนี้ก็ก็มีส่วนใช่ไหมคะ
ก็ก็มีก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งฮะสำหรับเจ้าหน้าที่หรืออะไรเนี่ยก็ก็มีการแบ่งให้แล้วมันก็ยังเหลืออยู่ดี
อ๋อเพราะว่ามันมันสำหรับห้าร้อยคนคือมันเยอะมากจริงๆคนห้าร้อยคน
ใช่ ใช่เยอะมาก ครับ
ค่ะแล้วตรงนี้เราขอกลับวกเข้ามาหน่อยเนาะในเรื่องของการเมืองสักนิดสักหน่อยนะคะคุณหมอคือตอนนี้ค่ะเราจะเห็นว่าจริงๆอ่ะเราเพิ่งเห็นคุณหมอเนี่ยเข้ามาในสภานะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยห่างหายไปนานอย่างที่บอกเนาะตั้งแต่ปี
ได้ครับ ครับ หาหาหา
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่เก้า จนจนมาถึงตอนนี้นะคะ
ฮะ
ก็การกลับมาเป็นยังไงบ้างคุณหมอความรู้สึกก่อน
ก็ผมเฉยๆนะผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเพราะรู้สึกว่าคือการทำงานให้ประชาชนนะอยู่ตรงไหนก็ทำได้และอย่างสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในม็อบมันตื่นเต้นกว่าตั้งเยอะ
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ในสภานี้เป็นเรื่องที่ ธรรมดาธรรมดา
เบาหวิวไปเลย <laughs>
เบาหวิวไปเลยนะแต่ก็
ค่ะ
ก็แต่มันก็ทำให้เรามี มีอะไรที่เป็นตัวอ้างอิงไงบอกว่าเออที่เราไปทำนะทำในในฐานะเป็นสสนะแล้วก็มันก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้นอย่างเช่นสิ่งที่ให้ความสนใจมากๆก็คือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเพราะ
อืม
สองสาม ปีที่ผ่านมาเราก็เรียกร้องต้องแก้รัฐธรรมนูญไอ้นี่ก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมาผลักดันเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพรบนิรโทษกรรม
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ปี สี่เก้าเนี่ยมันก็มีนักโทษการเมืองคือคนที่เห็นต่างทางการเมืองไม่ได้ไปทำอะไรผิดอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ
นอกจากการเห็นต่างทางการเมืองโดยเฉพาะ สองสาม ปีนี้ยิ่งเยอะซึ่งคนพวกนี้ไม่ควรจะ ติดคุก หรือไม่ควรจะ
อืม
คดียังไม่ถึงไหนแต่ไม่ได้รับการประกันตัวมันก็ควรจะได้รับ การยกเว้นจากโทษเสียด้วยการออกพรบนิรโทษกรรมก็เป็นเรื่องที่กำลังพยายามทำอยู่
อื
ครับ
มแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าเมื่อเมื่อตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยที่มันจะมีการชุมนุมใหญ่
ครับ
ของเหล่าที่อาจจะเรียกได้ว่านิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปที่ออกมาคุณหมอเองก็มีส่วนร่วมตรงนั้นเยอะมากและทีเนี้ยค่ะเราจะเห็นว่าณปัจจุบันเองทางแกนนำต่างๆเนี่ยก็อาจจะโดนแบบว่าโดนคดีไปหลายท่านเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ยังอยู่ในเรือนจำตอนนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
จริงๆตรงเนี้ยมันมันสามารถทำอะไรได้บ้างไหมคะคุณหมอ
ก็มีอย่างเดียวคือเรื่องพรบนิรโทษกรรม
อืม
นะถ้าออกพรบ นิรโทษกรรมมาได้นะฮะก็คดีทุกอย่างมันก็จบบทสิ้นสุดบทหรือคดีที่
อืม
พิพากษาไปแล้วนี่ก็อาจจะก็ถือว่ายกเลิกไปนะแล้วก็ทำให้คนที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองเนี่ย ได้ใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขอย่างหลายคนก็เป็นนักศึกษาก็จะได้มาเรียนต่อ
ค่ะ อืม
หลายคนที่เพิ่งเรียนจบก็จะได้ทำงานทำการพวกนี้เขาเขามีไฟเขามีพลัง
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาไฟของเขาเอาพลังของเขาเนี่ยมาช่วยกันผลักดันสังคมให้ก้าวไปข้างหน้าดีกว่าที่จะเอาเขาไปจองจำการเห็นต่างนี้มันไม่ใช่เป็นความผิดแล้วยิ่งเอาเข้าไปขังอย่างนั้นเนี่ยมันยิ่งสร้างความแค้นสร้าง
อืม อืม อืม
ความรู้สึก ที่จะต่อสู้ให้เขาแล้วมันคนเราต่างกันทางความคิดเนี่ยมันใช้กำลังบังคับกันไม่ได้หรอกฮะ
ค่ะ
แต่มันต้องพูดคุยกันดีๆ นะเมื่อมีการแลกเปลี่ยนกันมากเข้ามากเข้าเนี่ยความคิดเห็นมันก็จะ ความขัดแย้งมันก็จะค่อยๆลดลงลดลง
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้คุณหมอคะเหมือนกับว่า หลายคนเขาอาจจะบอกว่าเออหลายๆคนที่เป็นแกนนำเนี่ยที่ออกมานำม็อบต่างๆหรือออกมาเรียกร้องทางการเมืองต่างๆเป็นกลุ่มคนหัวร้อนจริงๆจริงๆแบบน้องๆที่เขาออกมาหรือแม้กระทั่งคนที่อ่ะอย่างคุณทนายอานนท์อย่างเงี้ยเขาเป็นคนแบบหัวร้อนจริงไหมคะ
ผมว่าไม่ใช่กันนะทุกคนเป็นคนที่สุขุมรอบคอบ
ค่ะ
มีสติปัญญาเป็นคนฉลาดทั้งนั้นถ้าเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดจะรู้นะฮะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยเมื่อมีสติปัญญานี่เขาจะมองอะไรมากแล้วก็คิดอะไรมากคิดซับซ้อนทำให้บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปคิดเรื่องนั้นทำไมไปมองอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความจริงเขาก็คือก็คือคนเก่งแล้วก็คนที่มีความรับผิดชอบกับสังคมกับบ้านเมืองเหมือนกับทุกคนเพียงแต่ความเห็นเขาอาจจะแตกต่างและเขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญ
ค่ะ อืม
คือคิดแล้วแทนที่อยู่เฉยๆก็คิดแล้วออกมาพูดออกมาต่อสู้มันก็ทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวร้อนแล้วก็พอตำรวจเอาคอฟอเข้าไปปราบปรามไปฉีดน้ำไปฉีดก๊าซน้ำตาเขาก็ต้องสู้พอเขาสู้เราก็บอกว่าเอ้ยพวกนี้หัวร้อนนะความจริงไม่ใช่เขาไม่ใช่ไม่ใช่คนเริ่มต้นความรุนแรงอะไรเลยเขาต่อสู้กันอย่างสงบมาตลอดแต่ตำรวจแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนี่แหละที่ไปทำให้เขาบาดเจ็บ
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ซึ่งรัฐบาลชุดที่แล้วเนาะก็เป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วครั้งนี้ค่ะ คุณหมอกลับมาละ ได้มาอยู่ในก็เรียกได้ว่าเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
คุณหมอแบบว่าอยากที่จะเริ่มหรือเพิ่มเติมทั้งเรื่องอื่นๆบ้างบ้างไหมคะ นอกจากเรื่องอ่ะแก้ไขรัฐธรรมนูญและหนึ่งนะคะ แล้วก็เรื่องพรบนิรโทษกรรมสองค่ะ
ผมว่าสองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก คือถ้าเราสามารถออกพรบนิรโทษกรรมได้ แก้ไขรัฐธรรมนูญได้เนี่ย มันก็จะทำให้ทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยพอใจ ในเมื่อเราแก้รัฐธรรมนูญโดยที่ตั้งสสรที่มาจากทุกฝ่ายมาร่วมกันช่วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะมันจะลงตัวไง
ending
ใช่ มันก็จะ
ending กว่านี้
มันก็จะไปถึงจุดที่ลงตัวที่ทุกคนพอใจ
ได
นะ แล้วก็ทุกอ้ย่างมันก็จะสงบ
ค่ะ
ส่วนปัญหาเรื่องอื่นเนี่ย เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสังคม เรื่องนั่นโน่นนี่ มันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องทำ
ค่ะ
ไม่ว่าชุดไหนก็ตาม ก็ต้องทำให้คนอยู่ดีกินดี ทำให้มีรายได้เพียงพอกับค่าครองชีพ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพลังงานต้องถูกลงให้ประชาชนอยู่ได้ แก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแก้ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยทุกอย่างก็สมบูรณ์
อืม หรือจริงๆ คุณหมออาจจะกำลังบอกเราว่าเราอาจจะต้องเป็นประเทศที่มีรัฐสวัสดิการมากกว่านี้หรือเปล่าคะ
ก็ด้วยก็ด้วยนะฮะ
อืม
แต่ทำยังไงจะถ้าทำให้ประชาชนพึ่งตัวเองได้นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ถึงจะถึงจะพึ่งตัวเองได้ยังไงมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้ตรงนั้นเราก็คงต้องเข้าไปโอบอุ้มให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปดูกันดีกว่าว่าการที่คุณหมอทศพรเนาะจะเอาข้าวไปแจกประชาชนเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันค่ะ มาแจกได้เหมือนกัน
ได้ฮะ
ค่ะ ตลอดเลยไหมคะคุณหมอ
จริงๆ จริงๆผมไม่สนับสนุนได้ตลอดให้เกิดอย่างนี้นะแต่ว่าเฉพาะหน้าเราก็ทำไปก่อน
ค่ะ
เพราะว่า แก้ปัญหาให้ถูกจุดจริงๆนะถ้าผมเป็นรัฐมนตรีพัฒนาสังคมนะ
ค่ะ
ผมจะหาพื้นที่ เอาชานเมืองกรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ได้เป็นพื้นที่ทุ่งนาเนี่ย สร้างที่อยู่ดีๆให้พวกนี้อยู่กันคนละห้องเหมือนเป็นคอนโดเลยนะ กลางวันให้ลงมาทำงานมาช่วยกันทำนามาช่วยกันปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ให้มีผลผลิตคือเราจะสอนให้เขาพึ่งตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ให้เขารอรับแจก
ค่ะ
ทำงานด้วยแล้วก็เขาก็จะมีกินมีใช้ ยกเว้นคนที่ ยังไงล่ะช่วยตัวเองไม่ไหวจริงๆคนป่วยคนติดเตียงอะไรอย่างนี้ไอ้นั้นก็ต้องการการดูแลโดยเฉพาะใช่ใช่เพราะว่าอย่างนี้นี่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
เป็นเคสพิเศษ ค่ะ อืม เพราะสุดท้ายแล้วปัญหามันไม่ได้ถูกแก้
ใช่ นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เป็นห่วงทุกคนนะ เป็นอะไรนะฮะคุณลุงที่ป่วย
ขาแกไม่มีแรงเดิน
ขาไม่มีแรงไปใช้วีลแชร์ ไปไหนมาไหนไม่ได้ก็นอนอยู่เงี้ย
ต้องนอนอยู่
อันนี้เราก็จะมาเจอเป็นประจำแล้วก็มีคุณลุงใจดีท่านเนี้ย ที่จะคอยช่วยดูแล นะ คุณลุง คุณลุงครับ เอาข้าวมาฝากนะครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้นอนเถอะให้นอนเถอะ
คุณหมอมาหา
เอาข้าวมาฝากนะครับฝากลุงด้วย นะ แล้วไปหาหมอที่ไหนนะฮะอันนี้
ผมพาไป
อันนี้นี่เป็นปัญหาที่จริงๆแล้วเนี่ยกระทรวง
อืม ค่ะ
พัฒนาสังคมกทมต้องควรจะเข้ามา
อืม
ดูแลให้ให้ให้ถึงต้นเหตุจริงๆ
ค่ะ
อย่างเนี้ยที่เราเห็นนอนเรียงรายกันอย่างเงี้ย ก็คงต้องดูว่าบ้านอยู่ที่ไหนยังไงสามารถส่งกลับบ้านได้ไหมสวัสดีครับ
อืมสวัสดีค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนนะครับ บ้านอยู่ไหนครับ
อยู่บางซื่อค่ะอ๋อไม่ไกล
อยู่บางซื่อ ไม่ไกลนะฮะอันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะผมก็เรียกร้องให้อยากให้กทม
ค่ะ ค่ะ
อยากให้กระทรวงพัฒนาสังคมเข้ามาดูแล
ทำ ทำไมอยู่ดีๆคุณหมอถึง ถึงรู้สึกว่าโอเค เรา เราอยากที่จะดูแลตรงนี้ช่วยเหลือ
คือ ความเป็นความเป็นหมอของผมเนี่ย
ค่ะ
คือตั้งแต่จบเป็นหมอเนี่ยผมไม่เคย หาประโยชน์จากอาชีพนี้ไม่ไม่เคยได้เงินเยอะๆจากอาชีพหมอเลยก็คือช่วยคนไข้มาตลอดเสร็จแล้วเราก็เห็นปัญหาสังคมมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พอวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสบายแล้วตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไงตอนยังเป็นหมอวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่พอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเห็นคนทุกข์คนยากมากขึ้นมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรา สบายแล้วเนี่ย ควรจะ ทำอะไร
แบ่งปัน
ควรจะแบ่งปันแล้ว
ค่ะ ช่วยเหลือสังคม
แล้วการแบ่งปันของผมเนี่ยผมจะไม่ทำในลักษณะที่ว่า มาแจกแล้วมีความสุขนะ แต่ผมจะชวนคนอื่นมาแจก
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้จุดมุ่งหมายไม่ได้อยู่ที่การแจกแต่อยู่ที่ทำให้คนที่มาช่วยแจกหรือบริจาคเงินเข้ามาเนี่ย ได้รู้จักการเสียสละ อย่างผมจะโพสต์ใน Facebook ของผมเนี่ยบอกขอแค่คนละสิบบาท ผมไม่ขอเยอะเลยผมไม่ไม่ไม่ได้อยากได้รายใดรายหนึ่งล้านหรือสิบล้านแล้วมาทำงี้ไม่ใช่แต่ว่าคนที่บริจาคเข้ามาสิบบาทสิบบาทเป็นแสนแสนคนเนี่ยผมดีใจนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาตรงนี้มามันก็ทำให้คนเป็นแสนแสนคนหรือเป็นล้านคนเนี่ย ได้รู้จักการเสียสละได้รู้จักการแบ่งปันกันแล้วได้เห็นปัญหาว่ามันยังมีความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยที่จะต้องมาช่วยแก้กันจุดมุ่งหมายผมอยู่งั้นไม่ได้อยู่ที่การแจกเพราะอันนี้มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย ยกเว้นว่าวันหนึ่งถ้าผมเป็นรัฐมนตรีพัฒนาสังคมหรือผมเป็นผู้ว่ากทม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะสามารถทำอะไรอย่างที่ผมต้องการได้อย่างอย่างที่บอกอ่ะ
อยาก
คือผมเองเนี่ยมาทำงานการเมืองหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่เพื่อจะตำแหน่ง แต่การที่เรามีตำแหน่งหรืออะไรเนี่ยมันทำให้เรามีอำนาจหน้าที่ ที่จะสามารถ มาทำสิ่งที่เราต้องการได้อย่างผมเป็นสสเนี่ยผมก็ได้แต่ส่งเสียงเงี้ยทำอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมเป็นรัฐมนตรี ผมก็สามารถ
ก็จะได้มากกว่านี้ค่ะ
มีงบประมาณจัดสรรงบประมาณ เอามาใช้แทนที่จะไปอีลุยฉวยฉากทางโน้นทางนี้ให้มันมาถึงมือประชาชนอย่างแท้จริงมาแก้ปัญหาประชาชนอย่างแท้จริงนั่นแหละคือเป้าหมายของผม
โอ้ วันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ ได้มาแจกข้าวเนาะจากข้าวสสที่เราเห็นโอ้โหเป็นบุฟเฟ่สวยงามเลย จนสุดท้ายแล้วถึงมือกับคนที่ต้องการเขาจริงๆต้องการสิ่งเหล่านี้จริงๆนะคะ
ใช่ ฮะ
ก็สามารถที่จะติดตามคุณหมอทศพรเนี่ยได้ที่แฟนเพจเลยใช่ไหมคะคุณหมอแล้วก็ยังมีมูลนิธิมูลนิธิปันสุข
ฮะ ปันบุญปันบุญ
อ่ะปันบุญอ่ะค่ะปันบุญนะคะของคุณหมอทศพรด้วยตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้
ครับผม ฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณหมอขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรติกับทางมติชนทีวีแล้วก็ให้เกียรติกับทางนานานะคะ
ยินดีครับ ยินดีฮะยินดีครับ
ได้มาสัมภาษณ์วันนี้ก็ได้อะไรมากมายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผม ยินดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ